สวัสดีครับพัด MEGAFLOW นะครับ วันนี้พามาเช็คท่อรถแข่ง ยี่สิบห้า ชั่วโมง เช็คท่อเช็คหลายจุดนะ คันนี้เราใช้งานมาปีหนึ่งเลยนะ ปีหนึ่งยังใช้งานได้อยู่นะ ท่อนี้ต้องต้องทนก่อนนะ ยี่สิบห้า ชั่วโมงเนี่ย อ่าทุกอย่างก็โอเคยังยังยังใช้งานได้อยู่ทุกจุดเลยนะ แต่วันนี้เราจะมีส่วนเพิ่ม เรามาเพิ่มตัวกันสั่นของท่อไอเสียเป็นแบบสปริง step ของโตโยต้าเราใช้ชุดของ Toyota Revo ซึ่งขนาดไซส์ท่อก็เท่ากับท่อที่เราทำไป สองจุดสอง ไม่ใหญ่ไม่เล็กจะพอดี ตัวหน้าแปลนสปริงค่อนข้างที่จะทนทานกว่าข้ออ่อน ตัวข้ออ่อนโอกาสที่จะแตกได้ แต่ว่าของเราก็พิสูจน์แล้วว่า ปีหนึ่งก็ยังไม่ยังไม่แตกนะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์กว่าเดิม ให้ตัวได้นิดหน่อยไม่เยอะ ถ้าไม่มีก็โอกาสท่อแตกก็มีสูง ความแข็งแรงก็จะดีกว่าตัวข้ออ่อน ใช้งานได้ยาวเลย สามสิบ ชั่วโมง สี่สิบ ชั่วโมงได้ <laughs> ไม่ต้องห่วง ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ เนี่ยท่อเราทำมาเป็นปีแล้วเนี่ยเฮดตรง header ก็ยังไม่ยังไม่แตกเลย ยังแรงเหมือนเดิม คันนี้แชมป์กี่สมัยแล้วเนี่ย
โอ้เลยก็แชมป์รองแชมป์ประจำปี
<laughs> รองแชมป์ประจำปี
อ่านะ
คันนี้รองแชมป์ประจำปี
อ่าบอก
เราเรื่องท่อ MEGAFLOW ดูแลให้ครับ เราดูแลให้อย่างดี ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ส่วนอื่นก็ยังใช้งานได้อยู่ ขับจนท่อไหม้หมดแล้วเนี่ย ยังไม่แตกเลย <laughs> ท่อดีต้องอึดทนแรง ขับในสนามยี่สิบห้าชั่วโมงไม่แตก
ได้
คือถ้าแตกมันจะมีผลเสีย เวลามันก็จะเสียไปแล้วก็การ service การเชื่อมอะไรมันก็จะเสียเวลาไป
ครับผม
อันนี้เราต้องดูแลให้อย่างอย่างดีต้องต้องของต้องมีคุณภาพนะครับท่อไอเสียต้องคุณภาพต้องต้องดี
ครับ
ติดต่อได้เลยครับ MEGAFLOW มาดูรถตัวเทพๆ อันนี้ลูกค้าเป็นอู่ชื่อดังทำรถอเมริกันส่งมาให้เราทำ header ตอนนี้ header เราไปพ่นทรายอยู่นะเชฟโรเลตสติงเล่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า คันนี้สวยจริง เครื่อง วี แปด เสียดายวันนี้ไม่เห็นผลงาน รถอเมริกันที่เป็นแบบ custom เนี่ย ที่ร้านค่อนข้างทำออกไปเยอะมากๆ ส่วนใหญ่ที่ทำไปท่อไอเสียแบบ full system เลย เราออกแบบดีไซน์ทั้งระบบของระบบไอเสียทางอู่ไว้วางใจที่ทำไปนะ ไปหลายคันครับสไตล์แบบนี้ บี เอ็ม นี่เราทำประจำเลย คือเป็นงานแทบจะเจอกันทุกวัน คือ ร้านเราเนี่ยจะทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสายยุโรป
ครับ
ยุโรปอเมริกันเนี่ยคืองานถนัดของเราเลยนะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นสปอร์ตญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบแนวแนวสปอร์ตไปเลย
ครับ
ที่ที่ที่ได้ทำประจำนะ
ครับ
คันนี้ บี เอ็ม ก็คันนี้ก็ทำท่อจากเราไปทำไปทั้งทั้งทั้งเส้นเลยคันนี้
ครับ
คันนี้ด้วยนะ คันนี้ก็ ยกชุดทั้งชุดเลยเราก็ทำไป
ครับ
ส่วนบริการหลังการขายเราดูแลตลอดนะฮะคันนี้ก็จะมีท่อซึมซึมนิดหน่อยดูแลหลังการขายแล้วดูแลมาเลยครับเรารับประกัน
ครับ
สินค้าเราทุกอย่าง
คันที่เพิ่งออกไปแล้วครับพี่คันนั้น
คันที่เพิ่งออกไปเป็น จี ยี่สิบ สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้ท่อเป็นท่อไทเทเนียมลูกค้าใส่มาเองนะแต่ว่าติดปัญหาคือท่อเคกบ้างหรือว่าจุดยึดอะไรที่มันขาดหายไปบ้างเราก็ จัดการให้ใหม่ลูกค้ามาเปลี่ยนปลายท่อไอเสียนะให้มันดู modern ขึ้นเราก็จัดให้ใหม่เลยลูกค้าเห็นปลายมันนี่มันใช่เว้ยจัดเลยโอเคเราก็จัดการให้ครับผมตามเสียงดูแล้วกันโอเคครับผม พามาดู Supra จี อาร์ ครับตัวนี้เป็น เครื่องบล็อกเดียวกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เป็นอยู่ใน ตัว สี่สิบ ไอ นะเป็นเครื่อง บี ห้าสิบแปด คันนี้ยก full set full set เลย เดี๋ยวรอชมทำไปได้ครึ่งทางแล้ว
ครับ
พรุ่งนี้ต้องส่งรถก่อนสี่โมง <laughs> ต้องต้องรีบหน่อยต้องรีบหน่อยส่วนหม้อพักเราก็ออกแบบเป็นแบบให้เสียงมัน มีเอกลักษณ์หน่อยนะเราฟังตอนเสร็จอ่ะฮะที่นี่เราก็จะออกแบบให้หมดเลย
ครับ
คันนี้เขาจะไป step หกร้อยม้า เราก็ต้องออกแบบเผื่อไว้ด้วย
ครับ
ว่าอนาคตลูกค้าจะไปหกร้อยม้าคำนวณขนาดของท่อไอเสียให้มัน match กับแรงม้าของเครื่องยนต์เรามี
ครับ
downpipe เรามีท่ออ่าฮะ เครื่อง บี สี่สิบแปด ติดต่อเราโดยตรงได้เลยนะครับทำออกไปหลายคัน
ครับ
ในตัวแรงของ บี เอ็ม เลยหกสูบ
ครับ ก็คือ
downpipe เราก็มีท่อ
ครับ
full set เราก็มี สามสี่ศูนย์ ไอ สองสี่ศูนย์ ไอ สี่ศูนย์ ไอ มาเลยครับ รับจบ การันตีของดีแน่นอน ครับผม ติดต่อได้เลยครับ เมกาโฟเบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับขอบคุณครับผม